ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะให้พี่วสุนทวสุนทราเนาะนะครับได้พูดถึงการปลูกการดูแลรักษามะเขือพวงให้พี่น้องฟังครับ
ค่ะ
อ่าปลูกจังไดดูแลจังไดครับพี่ครับ
การ การปลูกระยะห่างก็สองเมตรนะคะ สองเมตร
ครับ
เวลาเราปลูกก่อนเราจะลงจะลงต้นกล้านะคะ เราก็ขุดดินใช่ไหมคะขุดดินแล้วก็เอา ปูนขาวปูนขาวแล้วก็โคโคนิดานะที่เป็นเม็ดๆนะคะ
ฟูรดานกันแมลงเนาะ
ใช่ค่ะเป็นการแมลงแล้วก็เราเอาต้นกล้าเราลงไป
คือต้นกล้านี่เราเพาะมาจาก ที่อื่นป่ะครับหรือ
ใช่ค่ะเอามาจากที่อื่นแล้วก็ของเราบ้างค่ะ
หรือเราเพาะอยู่นี่ อ๋อต้นกล้านี่เรา
ส่งส่งมาจากที่อื่นนะ ประมาณเจ็ดร้อยต้น
อ๋อประมาณเจ็ดร้อยต้นแล้วแล้วมีมีมีกี่ต้นครับทั้งหมดนี่ประมาณทั้งหมดนี่
อันนี้หกร้อยกว่าต้น
หกร้อยกว่าต้นเนาะ
ค่ะ
ทำไมเราไม่เพาะเองล่ะครับพวก
เราก็เพาะเองแล้วค่ะ
อ๋อเราก็เพาะเองแต่ถ้าหากว่าเราจะปลูกครั้งต่อไปนี่เราก็จะเพาะเองเนาะ
ใช่ค่ะแต่นี่
ก็คือเก็บเมล็ดพันธุ์
ใช่ใช่
จากนี้เนาะครับเนาะ
อันที่จริงน่ะเมล็ดพันธุ์น่ะเอาไว้ต้นเดียวก็พอ
ใช่ไหม
เฉพาะเฉพาะต้นนี้คือ เอาไว้เป็นพันธุ์เอาไว้ทำพันธุ์แค่นี้แหละค่ะ
อืม ครับผม
นอกนั้นก็คือเก็บ เพราะว่าจะเอาจะเอาต้นนี้มันก็แบบเพราะว่าเราตัดไปแล้วไง
อืม ครับผม
มันไม่สมบูรณ์พูดง่ายๆค่ะ
ครับครับ
เราต้องเอาไว้ต้นหนึ่ง
โอเค
นี่คือต้นต้นทำพันธุ์นะ
ต้นทำพันธุ์เนาะ
ใช่ค่ะ
เช่นต้นนี้ก็เหมือนกันนี่ผมดูมันดูแข็งแรงดูนั่นนี่ก็เอาทำพันธุ์แบบนี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ เราเลือกต้นที่แข็งแรง
เลือกต้นที่แข็งแรงที่สุดเนาะในการคัดพันธุ์เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าเมื่อกี้นี่พี่ว่าถึงการปลูก
ใช่
อ่าเสร็จได้ต่อนะครับ
ปุ๋ยเนี่ยคะ
ครับ
เอาลงเนาะค่ะเอาต้นกล้าลง
ครับ
ปุ๋ย ปุ๋ยนะคะใส่ มันจะมี ยูเรียค่ะ
ครับ
ยูเรียหนึ่งแล้วก็สิบห้าหนึ่งพูดง่ายๆโลต่อโลอะค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็มาผสมน้ำ
อืม
ผสมน้ำเพราะว่าตอนที่มันต้นกล้าเล็กนะมันจะต้องการน้ำใส่ไม่ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้โดนลำต้นค่ะถ้าโดนลำต้นหรือว่าโดนใบอะค่ะ
อืม
มันจะ อะไรล่ะ เหมือนกับน้ำร้อนลวกค่ะ
อืม
ใช่เพราะ
มันจะลวกเนาะ
ใช่มันเจอมาแล้วทำมาแล้ว
ครับครับผม
จริงๆตายเลย
ตายเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นการใส่ปุ๋ยคือใส่รอบ
แล้ว รอบ
รอบเนาะ
ไม่ต้องไปโดนไม่ต้องไปโดนใบ
ห่าง ห่างจากลำต้นนะครับเนาะ
ใช่ค่ะห่างจากลำต้นแล้วก็ห้ามโดนใบเพราะว่าตอนที่ต้นกล้าเล็กใช่ไหมคะต้นกล้าเล็กจะประมาณนี้นะคะ
ครับผม
เวลาเราใส่ปุ๋ยอะค่ะใส่ปุ๋ยน้ำนะคะ เราเราต้องมีอะไรขวด ตัดขวดขวดโค้กเล็กๆอะค่ะแล้วก็ รอบๆจบ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ให้น้ำให้น้ำเช้าอย่างเดียวค่ะ
โอเค ให้น้ำเช้าอย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะเช้าอย่างเดียวเช้าอย่างเดียว
ดูแลรักษาก็คือปลูกให้น้ำใส่ปุ๋ย
ใช่ค่ะ ปุ๋ยน่ะ
กี่วันกี่เดือนมันถึงจะให้ผลผลิตในครั้งแรกนะครับ
ประมาณ
ประมาณกี่เดือน
หกเดือนได้
ประมาณหกเดือนเนาะ
ใช่หกเดือน
ให้ผลผลิตนะครับ
ใช่แล้วก็เรื่อยๆเลย
อืม แล้วก็ได้เรื่อยเลยทีนี้ก็เก็บแล้วก็รดน้ำเก็บรดน้ำเนาะ
ใช่ค่ะเรื่อยๆใช่ ค่ะ
แล้วก็เสริมปุ๋ย
ใช่ ค่ะเสริมปุ๋ยถ้าเรามีปุ๋ยคอกปุ๋ยยิ่งดีค่ะเพราะเราขี้ไก่มาลงลงแล้วประมาณห้ากระสอบแต่เราเราลงแค่สี่กระสอบก็ประมาณนี้ใส่แค่นี้
อืม ครับ
ใส่ไม่เยอะนะครับขี้ไก่ก็ใส่เหมือนกันแล้วเลยค่ะ
ครับผม
แต่ไม่ได้ผสมน้ำก็โรยโรยรอบๆค่ะ
อืม เนาะ
ก็ลองใส่แล้ว
ก็แบบนี้เนาะ
ค่ะแล้วก็ทางทางที่ดีนะคะเฟืองอะค่ะฟางข้าว
เออฟางข้าว
เราก็เอามา
ใช่ใช่ อันนี้นี่ยังน้อยอยู่นี่ ถ้ามีนี่เอามาใส่อีกถ้ามีนี่
ใช่ มีมีไอ้นั่น ต้น อะไรนะที่ปลูกถั่วลิสงค่ะก็ยังไม่ได้ขนมาใส่ก็ต้องขนมาใส่
เออ ใช่ใช่ถั่วลิสงนี่ก็เหมือนกันนี่บ้านเขาเฮาแห้งปลูกถั่วลิสงเนาะ
ใช่ค่ะ ยิ่งยิ่ง ยิ่งต้นถั่วลิสงนะมันจะมีสารอะไรล่ะที่
มันมี มันมีอะไรล่ะไลโซเบียมพวกอันนี้เนี่ยมันมีธาตุไนโตรเจนอยู่แล้วเนาะเอามาคุมยิ่งเป็นการคุมดินด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
เพิ่มปุ๋ย
ใช่ค่ะ
เพิ่มอินทรีย์วัตถุ
ยิ่งดินเรามันเป็นด่างใช่ไหมคะดินเราเป็นด่างเราเอา พวกนี้แหละค่ะพืชพืชตระกูลถั่วเนี่ยมาใส่มันก็จะ
อื ม
ทำให้ดินเราดีขึ้นค่ะ
ครับครับครับ
ใช่
สุดยอดเลย
เราไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยใช้สารเคมีค่ะปุ๋ยปุ๋ยที่เอามาใส่ก็ปุ๋ยอะไรนะคิงคิงคิง
โอเค ในความคิดคิดว่า มะเขือพวงนี่ปลูกยากไหม ดูแลยากไหม
แรกๆนะยากค่ะยากมากค่ะแรกๆโอ้ยจะได้ไหมเนาะค่อยจะได้กินไหมเนาะค่อยจะได้ไปขายไปเนาะท้อทีแรกนะนะ
ยากเนาะ ครับ ครับผม
ค่ะแท้ท้อมากเลยค่ะโอ้ไม่ได้แน่ๆ สุดท้ายก็เออค่อยๆเป็นไปแล้วเราก็ไปติดต่อทางตลาดท่าแร่สกุลเขาบอกว่าเอามาเลยเอามาเลยมีเท่าไหร่ก็เอามาก็เอาไปส่ง เอาไปส่งที่เดียวเลยค่ะแม่ค้าคนกลางรับเลย
ครับผม
ค่ะใช่ค่ะ ไปตลาดใบพัดครั้งแรก
ครับผม
ก็เอาไปลงยี่สิบห้ากิโลเขาก็ เอาหมดเลย
ครับ โอเค ฮะรายการพี่ สุดยอดสุดยอด
มานะตัดอัน
เห็นว่าครับพี่น้องปลูกบ่ยากเลยได้อคนว่าสิยากในแต่ช่วงแรกค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่แต่ถ้าปลูกก็คุ้มไปอีกตั้งสองปีเนาะสองสามปีนะครับ
ใช่ค่ะ ขึ้นอยู่ที่เราแบบน้ำถ้าน้ำได้นะก็ยิ่ง
ถ้าน้ำได้นี่ได้เลยนี่
ค่ะ
โอ้จุดนี้นี่ขาดน้ำ
ใช่ค่ะค่ะ
นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮา ความแห้งแล้งนี่ยังเป็นปัญหาหลักอยู่
อันน้อยเอ้ยท่านผู้เอาเนาะค่ะเนาะเอาไปน้อยแก้เฮิงเนาะค่ะเนาะ
ครับ เอาอัตหน่วยแก่ที่มันเป็นพันธุ์ได้
แม่น
พอได้เป็นเป็นพอได้เป็นพันธุ์นี่นะครับ
แม่นค่ะเอาไปเฮ้อเอาเฮ้อ
ผมอยากลองเอาไปเพาะเบิ่งดูว่ามันสิได้ผลอยู่บ่ <laughs> พวก
ต้องได้ค่ะ การรักษานี่แบบทีแรกนี่อุ้ยหนูทำว่า ตายผู้ใดค่ะค่ะไอ้หนูกับผู้ใดเบาๆค่ะค่ะ
บ่เออ
ตื่นตีสี่ตีห้าไปแล้วค่ะมาโหค่ะแรกแรกค่ะ
แม่นบ่
แต่ทีนี้ค่ะค่ะ มันท้ออะไรแบบนี้โอ้โควิดก็เข้ามา
ว่าถ้าลักษณะแบบนี้มันต้องมีสระเนาะมีสระแล้วการให้น้ำนี่ถ้า แบบสูบขึ้นอาบขึ้นมาเลยนี่คือสิคักเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เออ
แม่นค่ะอันเนี้ยเพราะว่ามัน เพื่อนนี่ มัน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 มากแรงก็จริงอยู่แต่ว่าถ้าต้องการถ้าได้น้ำเนี่ยโอ้ยผลของมันค่ะบุอยากสิเว้าบุแม่นนี่จากที่น้อยเยอะมันก็เป็นน้อยๆตามจริงน้อยมันที่เยอะผิดผิดกับมะแข็งที่ว่ามะแข็งที่มีน้ำของเฮาอะค่ะ
อืม ครับอืม อืม
ตอนนี้มันมันเท่ากับมะแข็งที่ มีน้ำนะเว้ยนี่ค่ะ
เออหน่วยฮะเนาะ
แม่นนะคะสังเกตเบิ้ลนะคะ หนูสังเกตเบิ้ลที่แรกๆเลยค่ะแบบมันคือมะแข็งนี่คือน้อยเยอะแท้ลุ้นโป๊มือโป๊มือพี่จะสะอ่อนนะคะว่า ตัว ห้าหกเป้าเป็นกิโลอะ
อืม
นะว่า เพียงต้นเดียวนี่ก็ได้เป็นกิโลแล้ว
พี่ไม่ได้ทำเมล็ดพันธุ์อันนั้นเนาะ เมล็ดพันธุ์แห้งที่แบบว่าเผื่อมีคนอื่นที่เขาอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรอยากจะได้พันธุ์แบบนี้นะเราก็อันขายพันธุ์ขายเมล็ดแบบนี้นะคือบางคนนี่อยากจะปลูกมะเขือพวงนี่ก็ก็หาพันธุ์ยากเลย
โอ้ ย แม่นค่ะ
เออนั่นแหละไม่รู้จะไปหาเมล็ดที่ไหนแบบนี้นะเออ
ยาก ใช่ค่ะใช่ค่ะแม่นแม่นค่ะเออ
ที่จริงนี่ถ้าหากว่าคนทางอื่นเนาะสมมติเพิ่นเบิ่งเบิ่งคลิปผมอยู่นี่
แม่นค่ะ
เพิ่นอยากได้ อัน
โอ้เมล็ดพันธุ์ก็ได้
เออเพิ่นเพิ่นอยากได้เมล็ดพันธุ์นี่คือเฮาอาจคือเฮาอาจจะส่งเมล็ดพันธุ์นี่
เก็บ เก็บตากแดดค่ะ
ส่งให้เพิ่นได้หะนะเออในราคาค่าส่งค่าอย่างรวมกันแล้วก็ประมาณจัก
ได้ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ห้าสิบบาทรวมค่าส่งแบบนี้เนาะเมล็ดพันธุ์เนาะ
แม่นค่ะแม่นแม่นค่ะแม่น
เออเพราะฉะนั้น
แม่น
โอ้ผู้ใดสนใจเนาะที่เบิ่งคลิปนี่อยู่เนาะเพื่ออยากได้เมล็ดพันธุ์นะครับ
โอ้ค่ะแม่นแม่นค่ะ
เมล็ดพันธุ์มะเขือพวงนะครับมะเขือพวงไร้หนาม
แม่น ก็จะส่งให้ได้
อ่าส่งเมล็ดพันธุ์ให้ชุดละห้าสิบบาทพร้อมค่าส่งแบบนี้
แม่นค่ะ
เนาะ
แม่น
โอ้ติดต่อได้ที่พี่
วัดสุนทรา
วสุนทราเบอร์โทรอย่างเนาะครับ
ศูนย์แปดสี่สี่สองศูนย์เจ็ดเก้าสามหนึ่งค่ะ
ครับผม โอเคครับผม
เอาซ้ำเลยเนาะเอาอีกออก
สุดยอด โอเคครับพอแล้วครับ <laughs> โอเคโอเค
พอจะได้เอาเมล็ดพันธุ์ไว้อันขายให้กันแบบ
เออกระบแน่ได้ครับนี่เพื่อเพื่อมีพี่น้องที่เบิ่งคลิปผมอยู่เบิ่งเนาะครับเนาะ
ตากแห้งแล้วรถเขาเอาเออ ค่ะ
เพื่อพี่น้องที่กำลังดูคลิปนี้นะครับ อ่าอยากจะได้เมล็ดพันธุ์มะเขือพวงนะครับ บางครั้งเขาอยากจะปลูกมะเขือพวงแต่หาเมล็ดพันธุ์บ่ได้ก็มีเด้
แม่นค่ะ
นะครับถ้าได้เมล็ดพันธุ์ไปลองเพาะเบิ่งนะครับก็ อ่า โดยเฉพาะ เป็นแบบไร้เมล็ดนี่ก็สิ
ไร้ไร้น้ำ
เออเป็นแบบไร้หนามบาวิดนะครับ
เหนือพันแล้วเบ้อถือแดด
เริ่มลิ้นพันกันละพี่น้องมันแดดฮ้อนหลายเนาะ
ถือแดดถือแดดได้นะคะขนาดมะแข้งมันยังบ่ได้
มันถึกแดดหลายมันเลย
ขนาดมะแข้งมันก็ยังมีพันเดียว
อ้าวอ้าวอ้าวโอเคโอเค สุดยอดสุดยอดอ้าวคลิปหน้าจะไปหาเลาะอ่าพี่น้องที่ปลูกอย่างอีกสิพาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งลูกเดียวช่วงนี้เนาะช่วงโควิดครับพี่น้องบ่ต้องออกจากบ้านอ่าผู้ใดอยากเบิ่งสาระความรู้นะครับด้านการเกษตรความรู้ที่เป็นภูมิปัญญานะครับอ่าความรู้ที่ อ่าเราบางครั้งก็ เกิดขึ้นจากการปฏิบัตินะครับเช่นตัวอย่างของพี่วสุนทรานี่แหละเนาะ นะครับเพิ่นกา ปลูกมะเขือพวงนะครับ แต่อาจสิบ่งามปานใดเนาะพี่น้องเนาะถ้ามาช่วงหน้าฝนอาจสิงามกว่านี้นะครับ
งามอีหลีค่ะเข้ามาช่วงหันหันหัน
งามแน่นอนผมผมก็
ช่วงที่อัน
การันตีได้เนาะ
ช่วงที่หัวหน้าเว้านะคะว่าแบบ อยากไปเบิ้งสวนเจ้าเด้ไปเบิ้งแล้วค่ะช่วงหันแบบอุ้ยเข้ามาเห็นหัน เจ้าสิแบบอุ้ยข้อยอยากเฮ็ดคือเจ้าเด้นะมาสุนทราเจ้าสิเว้าแบบนี้เลยค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ ถ้ามาเจอเหตุการณ์ตัวนั้นนะแต่นี่มันช่วงโควิดแล้วก็เขาก็ท้อกับโควิดทันอีกแล้วเออไว้มันเหี่ยวไปก่อนวันที่สี่ถึงรดน้ำนะคะนี่
วันที่สี่ครับผม
วันที่สี่หนึ่งสองสามสี่วันนี้คือวันที่สี่ค่อยรดน้ำให้มันเป็นวันแรก
ครับผม
ใช่ค่ะสี่วันถึงรดน้ำนั่นนี่ค่ะค่ะ
อืม ครับครับ
ค่ะ แต่ก่อนน่ะรดทุกวันแต่มาช่วงหลังๆก็ มันท้อแล้วเออ
เอานะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับ พบปะกับพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับเด้อจังใดก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับให้ช่องแว่นสุขใจด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มีผู้ประสาทแล้วเนาะ